ถามว่าปลดไหมวันนี้ผมสั่งปลด เอ็น ดี ไปแล้ว แน่นอนแต่สำหรับน้องผมก็ปลดครับ เพียงแค่ว่าขออนุญาตปลดอย่างเป็นทางการด้วยเอกสาร น่าจะทำภายในพรุ่งนี้ เพราะว่า no need to stay in Thailand longer ไม่ควรจะอยู่เมืองไทยนานกว่านี้ เพราะในเมื่อมีแต่ปัญหานะครับไม่ได้รังเกียจนะครับแต่ถ้าจะมายืนด่าองค์กรยืนด่าคนไทย ยืนถามความยุติธรรมบ้าๆบอๆแบบนี้กลับไปอยู่บ้านดีที่สุด ที่นี่ไม่มีอะไรดีให้คุณหรอกนะที่นี่ไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งผมจะนำเสนอเอกสารและเรื่องราวทั้งหมดส่งสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย อันนี้ทำแน่นอน เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ทำรายละเอียดทั้งหมดประวัติของฮัทูประวัติของแต่แต่ภาพในการประกวด แล้วก็ตำแหน่งที่ได้ แล้วก็สิ่งที่น้องเกิดขึ้นก็คือการอุ้มคลิปในการอุ้ม เราจะเอาไปให้สถานทูตดู แล้วเราจะบอกกันเนี่ยมาเฟียทั้งกลุ่มที่มาจากเมียนมาอยากจัดการคนประเทศของคุณไปจัด
แน่นอนว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสงครามนางงามระหว่างประเทศระหว่างไทยกับเมียนมานะครับหลังจากที่ตัวของมิสทูนะ เอ็น ดี ของเมียนมาของพม่าเนี่ยแล้วก็ตัวของแต่แต่นะครับตัวของนางงามเนี่ยที่มาประกวด เอ็ม จี ไอ สองพันยี่สิบสี่เนี่ยแล้วก็ไม่พอใจที่ได้รองอันดับสองมีการเอ่ออุ้มนางงามออกจากงานนะกระชากมงกุฎออกจากหัวปลดสายสะพายอะไรต่างๆคือไม่พอใจนะครับแล้วก็ไปไลฟ์สดโวยวายว่าเวทีแกรนเนี่ยไม่ยุติธรรมนะก็คือด่าคนไทยในบ้านคนไทยด้วยกันนะวันนี้นะครับล่าสุดนะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยบอสณวัฒน์เนี่ยเขาแถลงข่าวแล้วก็อธิพยายามอธิบายบอกว่าด้วยความที่เห็นใจตัวของแต่แต่นะก็เลยจะยังไม่ปลดในตอนบ่ายที่แถลงข่าวนะแต่ปรากฏว่าแต่แต่ก็ไลฟ์สดสวนทันทีบอกว่าไม่ไม่ต้องมาให้ตำแหน่งไม่เอาแล้วขอยืนเคียงข้าง เอ็น ดี เมียนมาก็คือมิชาทูนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานี้คุณณวัฒน์ก็ไลฟ์สดชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าก็ไม่เป็นไรในเมื่อไม่เอาแล้วก็ประกาศตรงนี้เลยว่าปลดทั้งคู่ก็คือปลดทั้ง เอ็น ดี เมียนมานะมิชาทูแล้วก็ตัวของแต่แต่ เอ็ม จี ไอ รองอันดับสองนะ เอ็ม จี ไอ อันดับสองคือแต่แต่เนี่ยจะประกาศอย่างเป็นทางการเป็น Official วันนี้ส่วน เอ็น ดี เมียนมาปลดทันทีนะและขอให้ตัวของทีมงาน เอ็ม จี ไอ เมียนมาทั้งหมดรีบเก็บข้าวเก็บของและกลับบ้านซะ นะครับกลับไปที่พม่าซะในทันที คุณณวัฒน์บอสณวัฒน์เนี่ยจะส่งเรื่องไปให้สถานทูตเมียนมา ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่คนกลุ่มนี้มีการอุ้มนางงามออกจากงาน ถูลู่ถูกังออกไปหิ้วไปกันไปที่โรงแรม นะคือพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะเป็น violence ความรุนแรงไหมป่าเถื่อนไหม นะคุณณวัฒน์ก็บอกว่าก็เพื่อความปลอดภัยจะไปแจ้งตำรวจไว้ด้วย นะว่าคนกลุ่มนี้เป็นภัยต่อประเทศไทยไหม นะครับคุณณวัฒน์จึงแนะนำบอกว่าให้รีบเก็บข้าวเก็บของอย่าอยู่ไทยนานจนเกินไปกลับไปที่พม่าซะ ไปที่เวทีของคุณซะเวทีที่คุณบอกว่าคุณยืนหนึ่งคุณชนะเลิศคุณต้องอย่างนั้นคุณต้องอย่างนี้เวทีที่ประเทศไทยคนไทยไม่แฟร์กับคุณคุณก็ไม่ต้องมาอยู่ สีลมคุณไม่ต้องมาอยู่แล้ว มิชาทูนะครับไปได้ทันทีพร้อมทีมงาน กลับไปที่พม่า นะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณณวัฒน์ประกาศไว้ในไลฟ์สดเมื่อวานนี้ลองไปฟังครับ
เยอะแยะมากมายเหมือนคนที่แบบไม่เข้าใจในสังคมการอยู่ร่วมกันของมนุษย์แล้วเนี่ย ก็แล้วแต่ให้เขาไปเลย ถามว่าปลดไหมวันนี้ผมสั่งปลด เอ็น ดี ไปแล้ว แน่นอนแต่สำหรับน้องผมก็ปลดครับ เพียงแค่ว่าขออนุญาตปลดอย่างเป็นทางการ ด้วยเอกสาร น่าจะทำภายในพรุ่งนี้ เพราะว่าบริษัทเราเป็นบริษัท ในตลาดหลักทรัพย์นะฮะเราขออนุญาตใช้ reference การเป็น official letter คือก็พอแล้วเราไม่อยากสนใจแล้วนะครับผมว่า สิ่งที่เขาพูด มันไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจกับคนปกติได้ สิ่งที่เขาถามว่ามันไม่แฟร์ เขาน่าจะได้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้อยากน่าจะได้ชุดประจำชาติน่าจะได้ Country of the Year น่าจะได้ Popular Vote น่าจะได้ตำแหน่งดีกว่านี้ไม่ใช่รองสองคือแบบ ใครจะอธิบายเขาได้มั่ง ในเมื่ออธิบายแล้วเขาก็ ไม่ยินดีที่จะฟัง พยายามพูดเองเออเอง hate speech เองแล้วก็ปลุกระดม ความเกลียดชังก็ต้องปล่อยเขาไป ปราศจากเหตุและผลไม่เป็นไรครับ ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับผมกับองค์กรนะฮะ เพราะฉะนั้นย้ำนะ Hatu National Director of Myanmar and Tete and also your team should go back to Myanmar very urgent. First step.
Very urgent. No need to stay in Thailand longer. ไม่ควรจะอยู่เมืองไทยนานกว่านี้ เพราะในเมื่อมีแต่ปัญหานะครับ ไม่ได้รังเกียจนะครับ แต่ถ้าจะมายืนด่าองค์กรยืนด่าคนไทย ยืนถามความยุติธรรมบ้าๆบอๆแบบนี้ กลับไปอยู่บ้านดีที่สุด ที่นี่ไม่มีอะไรดีให้คุณหรอกนะ ที่นี่ไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งขอบคุณครับ ที่นี่ไม่มีอะไรดีที่ทำให้คุณพึงพอใจได้สักอย่างหนึ่งกลับไปเถอะ ที่ที่ทำให้คุณพึงพอใจอยู่ที่เมียนมารีบๆกลับไปเลย รีบๆกลับไปนะฮะ อย่างต่อไปผมจะนำเสนอเอกสารและเรื่องราวทั้งหมดส่งสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย อันนี้ทำแน่นอน เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ทำรายละเอียดทั้งหมด ประวัติของฮัทู ประวัติของแต่แต่ ภาพในการประกวด แล้วก็ตำแหน่งที่ได้ แล้วก็สิ่งที่น้องเกิดขึ้นก็คือการอุ้ม คลิปในการอุ้ม เราจะเอาไปให้สถานทูตดู แล้วเราจะบอกกันเนี่ยมาเฟียทั้งกลุ่มที่มาจากเมียนมาอยากจัดการคนประเทศของคุณไปจัดการได้เลย ยังอยู่ในประเทศไทย อันนี้ทำแน่ อย่างสุดท้ายผมต้องขออนุญาตแจ้งความเอาเก็บไว้เป็นหลักฐาน เพราะผมไม่แน่ใจว่ามาเฟียอย่างพวกคุณ อุ้ม อุ้มผู้เข้าประกวดรองอันดับสองลอยและลิ้วปิวทะยานออกไปได้ ถูลู่ถูกกลางข้างนอก ถูลู่ถูกกลางกว่าข้างในที่เห็นอีกนะ แล้วเดินไปไหนใครก็บอกอย่าแบบให้ใจเย็นๆ ชี้หน้าด่ากาดเข้าไปทั่วนะ อืม ผมก็จำเป็นที่ต้องแจ้งตำรวจเพื่อความปลอดภัยในอนาคตของผม ผมไม่รู้ว่าพวกแก๊งคุณจะมาอุ้มพนักงานหรืออุ้มผม หรืออุ้มใครตอนไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมขอแจ้งไว้ก่อนนะฮะ สองอย่างที่ผมจะทำ อย่างที่สามขอร้องแฟนๆทุกคนช่วยแชร์คลิป ที่เขาอุ้ม ที่เขาจะเอามงกุฎออกแล้วอุ้ม มันดู violence มันดูละเมิดสิทธิมนุษยชน มันดูเหมือนไม่ได้ทำกับมนุษย์ มันดูเหมือนมาเฟีย ช่วยแชร์ไปแล้วพิมพ์ว่าเมียนมามาเฟีย be careful this this guy this gang เอาเลย ช่วยกันทำได้ไหม If you found them in Thailand please be careful ได้ไหม ถ้าได้พิมพ์คำว่าได้ ไปเลยทำไมจะไม่ได้อ่ะ อยู่ๆจะมาอุ้มนางงาม บ้าๆบอๆแบบนั้น ถูรู้ถูก
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ